สวัสดียามเย็นค่ะเพื่อนๆ จากช่องปลายฟ้า channel นะคะ โหวันนี้ บ่ายๆอากาศร้อนมากเลยนะคะ ก็ มารดน้ำต้นไม้ เพื่อดับคลายร้อนนะคะ แล้วก็มาจิบ จิบน้ำอัดลม จิบน้ำอัดลมเย็นๆนะคะเพื่อนๆร้อนมากเลย พาไปดูต้นไม้คลายร้อนกัน อากาศร้อนว่าจะทำคลิปไม่ได้ทำเลยนะคะ มาดูบอนดีกว่า โอ้น้ำรั่วตรงนี้ทำให้แฉะ มาดูบอนดีกว่าค่ะเพื่อนๆ บอนเราก็เอาน้ำหล่อไว้อย่างนี้เลยนะคะ อันไหนยุบเราก็เติมนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอากาศมันร้อน ต้องเติมน้ำเยอะๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็แห้งแล้วนี่พี่ พี่ เนี่ย ก็กินน้ำ อัดลมไปก็ คลายร้อนไปได้เนาะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆร้อนกันไหมคะ โหอันนี้สวยอ่ะอันนี้อะไรนะพี่ พี่อโกดิมานี่อะไรนะ
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ ก้านสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นลิปสติก ลิปสติกยังไม่กัดสี นี่ ลิปสติก ต้นเขายังเล็กอยู่เนาะ โอ้ยพรหมพิมาน เป็นไงบ้างเนาะ โหพรหมพิมานไม่มีน้ำหล่อเลยอะ ดูหลวงล่าเสน่หาเพื่อนๆ เหลือใบเดียว เหลือใบเดียวนะคะเพื่อนๆดูดูนี่ ใส่ลงหัวแล้วละมั้ง อืม อันนี้ก็ศิลาหุ้มทอง อันนี้ก็นบอ่า นพเก้า ดูนพเก้านะคะตอนตอนยังเล็กๆ ปุ๋ยก็หมดแล้วนะคะยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยปุ๋ย อ่าฮอร์โมน เอ่ออะไรนะสังเคราะห์แสงก็ยังไม่ได้ทำนะคะหมด ช่วงนี้หมดนะคะ นี่ อันนี้ก็ศิลาหุ้มทอง โอ้โหอันนี้ไม่รอดแล้วมั้งเนี่ย พ่อมึง อันนี้ไม่รอดแล้วมั้งเนี่ย เนี่ย อับสรสวรรค์เนี่ย ดู โอ้โหนี่นะคะชายชน ปุ๋ยหมดแล้วเนี่ยเอาปุ๋ยมากระตุ้นได้แล้วเนี่ย ปุ๋ยอ้อมไปไหนอะ ฮะ ปุ๋ยอ้อมถุงเล็กๆอะ เอาไปใช้อะไรหมดอะ ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศบรรยากาศแบบว่าเหมือน เหมือนอากาศแบบ ลมอะลมจะมาน่ะ หรืออาจจะเป็นฝุ่น เขาเรียกฝุ่นอะไรนะ อะไร พี เอ็ม นะ ดูอากาศนะคะเพื่อนๆ อากาศแบบครึ้มๆเหมือนลมจะมานะคะ นี่ ดู อันนี้ก็เป็นด้านตะวันตกเนาะ ด้านทิศตกอันนี้ก็จะเป็น ทิศเหนือตะวันขึ้น อันนี้ก็จะเป็น โรงเรือน เพาะชำของเรานะคะ ดายหญ้าหน้าบ้านยังยังไม่หมดเลยนะคะ ก็พักก่อนมือ มือแตกนะคะได้ได้สองวันมือแตก เจ็บมือนี่ก็เริ่มเริ่ม เริ่มหายแล้วนะคะนี่มือแตกดูนะคะ <laughs> เริ่มจะหายแล้ว ก็เนี่ยตรงเนี้ยยังตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนี้อีกนิดนึงนะคะเพื่อน ที่ยังไม่ได้ดาย ใช้ยาฉีดไม่ได้นะเพราะว่าของเยอะ มีต้นกัญชงกัญชาตะข่าตะไคร้นะคะ กลัวจะมาโดนของก็เลยต้อง ต้องใช้มือดายเอาใช้คนดายเอา อันนั้นก็เป็นบริเวณ หน้าบ้านก็จะมีสระนะคะเพื่อนๆ มีสระน้ำอยู่หน้าบ้าน อันนี้ก็ นี่ก็จะเป็นถนน ถนนวิ่งเข้าใน ตัวในอำเภอนะคะ อันนี้ก็อยู่ในอำเภอลานกระบือนะคะ แต่แต่ว่าอยู่ อยู่ชายทุ่งนะคะ อยู่นอกๆ ก็อยู่ในเขตเทศบาลลานกระบือนี่แหละค่ะ บ้านอยู่ท้ายสุดเลยค่ะ เมื่อก่อนนี้ก็ตั้งชื่อ ช่องว่าคุณยายท้ายบ้านนะ ทีนี้เขาก็ให้เปลี่ยนใหม่เนาะ ให้เปลี่ยนใหม่เป็นปลายฟ้า channel ก็มีคำว่า channel มีคำว่า channel ก็จะมี คนต่างประเทศเขาก็จะรู้ว่าเออ ทำช่องนะคะ ทั้งทั้งนี้โอ้โหฝนครึ้มมากนะคะ อ่านี่ก็บ้านเรานะคะ บ้านของเรา บ้านก็ อ่าไม่ดีมากนักนะคะ โกโลโกโสแล้ว <laughs> หลังคาก็ หลังคาก็พังแล้วนะคะ เริ่มพังแล้วสร้างตั้งแต่ สมัยยังไม่มีลูกๆนะคะ ว่าจะเปลี่ยนใหม่นะคะ หลังคาก็ ยังไม่มีงบประมาณเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ